ดีค่ะนิฮาวคอนนิจิวะมิงกาลาบาคงจะดีไม่น้อยนะคะถ้าเราสามารถสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยภาษาของเขาได้อย่างน้อยทักทายพูดคุยหรือว่าสอบถามได้บ้างก็ยังดีค่ะ สำหรับรายการสินจ้าวเวียดนามหรือสวัสดีเวียดนามและดิฉันธิตารีวงสว่างพาณิชย์ขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้ภาษาเวียดนามกันซึ่งจะมีลักษณะหลายอย่างนะคะที่คล้ายกับภาษาไทยและไม่ใช่แค่ภาษาอย่างเดียวค่ะเรายังมีตัวอย่างบทสนทนามาให้เรียนรู้กันด้วยจะได้นําไปใช้ได้จริงนะคะที่สําคัญในช่วงท้ายพบกับช่วงรอบรู้เวียดนามที่จะนําสาระน่ารู้ของประเทศเวียดนามมาพูดคุยกันค่ะ สำหรับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยการทำความรู้จักกับประวัติอักษรพยัญชนะและสระในภาษาเวียดนามกันนะคะและตอนนี้ไปพบกับอาจารย์พิสิทธิ์อํานวยเงินตราอาจารย์ภาษาเวียดนามประจำคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์กันเลยค่ะ ขวัญจาวกุ้วิ๋วและกัคบาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรามาเรียนหนึ่งในภาษาอาเซียนที่กําลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับนั่นคือภาษาเวียดนามนะครับซึ่งก่อนจะมาทําความรู้จักกับภาษาเวียดนามเราต้องมาทําความเข้าใจที่มาของภาษาเวียดนามกันก่อนนะฮะภาษาเวียดนามหรือในภาษาเวียดนามเรียกว่าเตียงเวียดนะครับเป็นภาษาประจําชาติและเป็นภาษาราชการของประเทศเวียดนามนะครับภาษาเวียดนามจัดอยู่ในสาขาเวียดเมืองนะฮะตระกูลย่อยมอนเขมิน นะฮะแล้วก็อยู่ในตระก,กูลภาษาออสโตเอเชติกนะครับภาษาเวียดนามยังสามารถแบ่งออกเป็น3ามถิ่นใหญ่ๆนะครับคือภาษาเวียดนามถิ่นเหนือนะครับจะยึดสำเนียงฮานอยเป็นสำเนียงหลักนะครับแล้วก็ภาษาเวียดนามถิ่นกลางนะครับจะยึดสำเนียงของเมืองเวนะฮะและภาษาเวียดนามถิ่นใต้นะครับจะยึดสำเนียงโฮจิมินห์ นะครับภาษาเวียดนามถิ่นเหนือจะมี6วรรณยุกส่วนภาษาเวียดนามถิ่นกลางและถิ่นใต้นะครับจะมีเพียงหวรรณยุกนะฮะซึ่งภาษาถิ่นแต่ละท้องที่จะมีการออกเสียงที่ต่างกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างการสื่อสารของชาวเวียดนามด้วยกันนะครับส่วนระบบเขียนของภาษาเวียดนามนะครับใช้ระบบเดียวกันทั้งประเทศนะฮะซึ่งในปัจจุบันประเทศเวียดนามนะครับจะยึดสำเนียงถิ่นฮานอยหรือสำเนียงถิ่นเหนือเป็น สำเนียงมาตรฐานนะครับซึ่งรายการเราก็จะยึดสำเนียงทินเหนือหรือสำเนียงฮานอยเป็นสำเนียงมาตรฐานเช่นเดียวกันภาษาเวียดนามนะครับมีลักษณะคล้ายคลึงกับภาษาไทยหลายประการนะครับโดยภาษาเวียดนามจัดเป็นคำโดดเหมือนกันนะฮะคือเอาคำมาเรียงกันจนเป็นประโยคนะฮะเช่นแอมอันเกิม erm นะฮะแปลว่าน้องกินข้าว นะฮะแอมแปลว่าน้องนะครับอันแปลว่ากินเกอมแปลว่าข้าวนะฮะแต่ถ้าอยากทําให้เป็นประโยคคําถามก็ง่ายนิดเดียวเพียงเติมคําว่ายังวางลงท้ายนะฮะก็จะกลายเป็นแอมอันเกอมเจือนะครับแปลว่าน้องกินข้าวยังนะครับนอกจากนี้นะครับภาษาเวียดนามยังมีลักษณะคล้ายกับภาษาไทายอีกหนึ่งประการนะฮะคือมีวรรณยุกต์เหมือนกันนะครับโดยภาษาเวียดนามนั้นนะครับมีวรรณยุกต์ถึง6หน่วยเสียงนะฮะ ท่านผู้ชมคงทราบดีนะครับว่าประเทศเวียดนามนั้นเคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศจีนกว่าพันปีนะฮะนับตั้งแต่ปี2007นะครับก่อนคิริสกักลาจนกระทั่งถึงคศ939นะครับทำให้ประเทศเวียดนามนั้นนะครับได้รับอิทธิพลต่างๆมากมายจากประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการปกครองนะฮะด้านวัฒนธรรมประเพณีการศึกษานะครับและที่สำคัญนะครับคือภาษา ภาษาเวียดนามนะครับได้รับอิทธิพลจากภาษาจีนเป็นอย่างมากทั้งในภาษาพูดและภาษาเขียนนะครับโดยภาษาเวียดนามนะครับโดยประเทศเวียดนามเนี่ยได้นำอิทธิพลภาษาจีนนะครับมาปรับใช้และผสมผสานเข้ากับภาษาของตนเองนะครับในส่วนของภาษาพูดนั้นชาวเวียดนามได้มีภาษาพูดก่อนที่จีนจะเข้ามาปกครองอีกนะฮะหลังจากนั้นนะครับเวียดนามก็เริ่ม รับอิทธิพลภาษาจีนเข้ามานะฮะโดยมีการยืมคําศัพท์ต่างๆจากภาษาจีนเข้ามาใช้นะครับรวมทั้งมีการประยุกต์และผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมเวียดนามนะฮะทางด้านภาษาของชาวเวียดนามขณะที่ภาษาเขียนนั้นนะครับเดิมชาวเวียดนามไม่มีภาษาเขียนนะฮะแต่หลังจากการแพร่ขยายอิทธิพลของจีนรวมทั้งการตกเป็นเมืองขึ้นของจีนนะครับส่งผลให้ชาวเวียดนามนะครับได้รับ อักษรจีนมาใช้นะครับซึ่งเรียกว่าจือหานนะฮะหรือว่าอักษรหานหรือคนไทยเข้าใจจะเรียกว่าอักษรฮั่นนะครับนิยมใช้ในหมู่ราชการนะครับและวรรณกรรมต่างๆนะครับนอกจากนี้นะครับปัญญาชนชาวเวียดนามยังมีความพยายามที่จะสร้างอัตลักษณ์ความเป็นชาติความเป็นเวียดนามขึ้นมานะครับจึงมีการพัฒนาระบบเขียนขึ้นมานะครับโดยดัดแปลงและเปลี่ยนแปลงนะครับจากอักษรภาษาจีน แล้วเอามาเขียนเป็นภาษาเวียดนามนะครับเรียกว่าอักษรโนมนะฮะหรือว่าจื้อโนมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอักษรโนมไม่ได้เป็นที่แพร่หลายนะครับในประเทศเวียดนามเพราะอะไรนะครับเพราะว่ายากแก่การเขียนและการจดจานะฮะจากนั้นราวคิดศตวรรษที่16นะครับเริ่มมีมิชนาลีชาวชาติตะวันตกนะครับเข้ามาเผยแพร่ศาสนาในประเทศเวียดนามนะฮะแล้วก็เริ่มมีการนําอักษรโรมันเข้ามาใช้ นะครับโดยเขียนเป็นภาษาเวียดนามเพื่อให้ง่ายต่อการเผยแพร่และการสื่อสารกับคนท้องถิ่นนะครับจนกระทั่งปี1624นะครับมีบาทหลวงชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งเข้ามานะฮะซึ่งท่านนี้สำคัญมากในประวัติศาสตร์เวียดนามนะครับชื่ออเล็กซานเดอร์เดโรสนะฮะได้เขียนเอกสารชิ้นหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากนะครับคือพจนนุกรมอนามิสโปรตุกิสลาตินนะครับซึ่งใช้ ระบบการเขียนด้วยอักษรกวกเหงือนะครับจำนะครับอักษรกวกเหงือแปลว่าอักษรประจำชาตินะครับเป็นอักษรที่เราคุ้นเคยในภาษาเวียดนามปัจจุบันจากนั้นเป็นต้นมานะครับจากต้นศตวรรษที่18นะครับทางราชการเริ่มมีการนำอักษรกวกหงือมาปรับใช้นะครับโดยในช่วงปลายศตวรรษที่19เวียดนามเริ่มตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากอักษรกวกเหงือนะครับ จากนั้นอักษรกวกเหือก็เริ่มเป็นที่แพร่หลายไปทั้งประเทศนะครับเนื่องจากอักษรกวกเหือเป็นอักษรที่จําง่ายนะครับคล้ายภาษาอังกฤษเลยนะครับจึงง่ายแก่การจดจำนะครับประกอบกับผู้ปกครองชาวฝรั่งเศสก็เริ่มมีการนําอักษรกวกเหือมาใช้ในราชการนะครับจนกระทั่งศตวรรษที่20นะฮะมีผลให้อักษรกวกเหือเป็นที่นิยมและแพร่หลายในประเทศเวียดนามดังนั้นนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับอักษรฮั่นก็เริ่มเสื่อมและหายไปท่านผู้ชมคงจะเข้าใจที่มาของภาษาเวียดนามคร่าวๆนะฮะคราวนี้นะครับเรามาทําความรู้จักและก็เรียนรู้ภาษาเวียดนามกันนะครับเริ่มจากอักษรภาษาเวียดนามนะครับเรียกว่าจื้อกายเตียงเวียดนะครับมีทั้งหมด29ตัวอักษรนะครับซึ่งตามที่ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่เนี้ยนะครับจะประกอบด้วย ตัวอักษรชื่ออักษรเสียงอ่านและตัวอย่างคำนะครับโดยสิ่งที่ผมจะนำมาเน้นย้ำที่สุดนะครับก็คือเสียงอ่านเพราะจะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการนำไปสะกดคำนั่นเองนะฮะขณะที่ชื่ออักษรเราก็ควรรู้ไว้เช่นเดียวกันนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยเวียดนามยังนิยมใช้อยู่นะครับยังนิยมใช้ชีวิตประจำวันเยอะมากยกตัวอย่างเช่นคนไทยจะเรียกว่า atm นะครับแต่คนเวียดนามจะไม่เรียก atm คนเวียดนามจะเรียก อาร์เตเมะนะฮะดังนั้นถ้าไปที่ประเทศเวียดนามแล้วจะไปหา ATM เนี่ยเขาจะหาไม่เจอนะฮะต้องอาร์เตเมะนะฮะซึ่งคำว่าอาซึ่งชื่ออักษรอาร์เตเมะเนี่ยนะครับจะเรียกตามชื่ออักษรภาษาเวียดนามนั่นเองหรือแม้แต่การบอกที่อยู่อีเมลของคนเวียดนามนะครับก็จะนิยมบอกเรียงตัวโดยเรียกชื่ออักษรเช่นเดียวกันนะครับเช่น ถ้าเป็นคนไทยจะสะกดว่า p i s i t นะฮะแต่คนเวียดนามจะไม่ออกเสียงเช่นนี้นะครับคนเวียดนามจะออกเสียงว่า p e s e t นะครับพอบอก p e s e t คนเวียดนามเขียนอย่างรวดเร็วเลยนะฮะดังนั้นนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ชื่ออักษรภาษาเวียดนามกันก่อนนะฮะอ่านพร้อมกันนะครับตัวแรกนะครับ r ตัวที่สองอาเออเ เซซสังเกตตัวเหรือว่าตัวดีที่ไม่มีขีดนะฮะเสียงจะสัน่นนะครับออกเสียงใหม่ฮะเเสียงสัน่นนะครับต่อมานะครับออกเสียงธรรมดาเดต่อมาเอเอคราวนี้ตัวจีนะครับตัวจีออกเสียงสั่นเหมือนกันนะครับพร้อมกันเเสียงสัน่นนะฮะต่อมาตัว H นะครับเวียดน,นามออกเสียงว่า H ต่อมานะครับอีหันนะครับอีหันจริงๆตัวนี้เนี่ยชื่ออักษรมันคือชื่อตัวอ e ีแต่มันสั้นนะครับเขาเรียกว่าอีหงันหันแปลว่าสั้นนะฮะต่อมาพร้อมกันกาเอเลเอเมอร์เอเนอร์ออโอเออเปกู ดูตัว R นะครับดูตัว R ออกเสียงพร้อมกัน e r r นะครับเสียงคล้ายๆรอเรือในภาษาไทย e r r นะฮะต่อมาตัว s นะฮะ s4 ต่อมา t u e ดูตัว b ดูตัว b นะครับตัว b เสียงสัน่นนะครับออกเสียงว่า v นะฮะอาจจะน้ำลายพุ่งนิดนึงนะครับพร้อมกัน v ต่อมา x4 e นะครับสังเกตตัว y ทํทำไมออกเสียงเหมือนตัว i อทำไมเป็นตัว E เหมือนกันก็คือตัว i มันเขียนสั้นนะฮะมันเลยออกเสียงว่า E งันส่วนตัว Y หางมันยาวเลยเรียกว่า E ีสายนะครับ e สายนะฮะท่านผู้ชมคงคุ้นๆกับคำว่าสายนะฮะคำว่าสายหรือคนไทยที่รู้จักมักรู้จักนะครับเรียกว่าอ้าวสายอ้าวสายคุ้นหรือยังฮะอ้าวสายบางหนังสือเขียนว่าอ้าวไดนะฮะ ซึ่งเรียกตามภาษาอังกฤษนะครับ áo d ายหรือ,อวใหญ่นะฮะคือชุดประจำชาติของชาวเวียดนามนั่นเองนะครับาวแปลว่าเสื้อหรือแปลว่าชุดนะฮะส่วนคำว่า d ายแปลว่ายาวเลยกลายเป็นว่าชุดยาวซึ่งเป็นชุดประจำชาติของชาวเวียดนามนะฮะส่วนต่อมานะครับเรามาดูกันเรื่องเสียงอ่านเรื่องนี้ผมเน้นแล้วนะครับว่าเสียงอ่านนะครับสำคัญมากนะครับเป็นส่วนสำคัญในการสะกดคำภาษาวเวียดนาม ดังนั้นท่านผู้ชมต้องจําให้ได้นะครับพวกเรามาลองฝึกอ่านออกเสียงกันนะครับพร้อมกันตัวแรกเน้นๆนะฮะอาต่อมาอาเออเบอะนิดหนึงนะครับสังเกตสังเกตที่พวกเราเห็นเนี่ยเราเราจะออกเสียงว่าเบอะนะฮะแต่เวลาถ้าเราออกเสียงยาวนะครับคนไทยจะ ถนัดในการออกเสียงสั้นมากกว่าฉะนั้นผมจะออกเสียงสั้นหมดเลยนะครับอีกรอบตัว b นะครับออกเสียงเบอต่อมาเกอนะครับเสียงกอไก่ธรรมดาต่อมาตัวดีตัวนี้เน้นตัวนี้เน้นนะฮะเพราะเป็นเสียงสั่นนะครับพร้อมกันเจเจนะครับสังเกตที่ปากเสียงต้องสั่นถ้าเสียงไม่สั่นแสดงว่าไม่ใช่นะฮะเจต่อมาเดอันนี้ตัวดอเด็กธรรมดานะครับเดต่อมาเอเอหยุดที่ตัวจ นะครับตัว G เนี่ยสำคัญตัว G เนี่ยไม่มีในภาษาไทยต้องออกเสียงก้องอ้าปากกว้างๆนะครับเสียงออกมาจากลำคอนะฮะพร้อมกันเกเกอนะครับเอามือจับคอดูถ้าคอเสียงไม่สานแสดงว่าไม่ใช่นะฮะต่อมาเหออีเกอสังเกตตัว K ตัว k ออกเสียงเหมือนกับตัว c ออกเสียงว่าเกอธรรมดากไก่นำนะฮะต่อมาตัว L พร้อมกันเลเมเน อ O อเอเปกวสังเกตตัวคิวตัวคิวออกเสียงยังไงออกเสียงกไก่กับวแหวนควบกันนะครับพร้อมกันกวนะฮะต่อมาตัว R นะครับตัว R ออกเสียงคล้ายตัวดีด็อกเมื่อกี้นะครับออกเสียงสั่นเหมือนกันออกเสียงว่าเจนะครับเจต่อมาตัว S อนะครับออกเสียงเสอะธรรมดาเสียงไม่สัน่นนะฮะต่อมานะครับออกเสียงพร้อมกัน เอออูเออตัวบีตัวบนะครับตัว v เสียงสัน่นพร้อมกันเวะเวนะครับและต่อมาตัว x ออกเสียงว่าเสนะครับเสียงไม่สัน่นซึ่งตัว x กับตัว s จะออกเสียงเหมือนกันและสุดท้ายตัว y ออกเสียงว่า e ีนะครับอ e, นะครับข้อสังเกตที่ควรจดจำนะครับอย่างแรกข้อ1น,นะฮะคือ อักษรตัว Q ต้องปรากฏคู่กับ U เสมอนะครับมันจะมาคู่กันมันมาเดียวๆไม่ได้นะฮะอักษร2นะครับคือตัว D GI และตัว R ทั้งหมดนี้นะครับออกเสียงว่าเะหมดเลยซึ่งเป็นเสียงสั่นนะครับต่อมาตัว C กับตัว K นะครับออกเสียงว่าเกะเสียงไม่ก้องออกเสียงมันกันเลยนะครับในภาษาถิ่นเหนือต่อมาตัว S และตัว X กนะครับก็ออกเสียงเหมือนกันออกเสียงว่าเสะเสียงไม่สั่น นะครับต่อมาเรามาฝึกออกเสียงตัวอักษรและก็ตัวยางคำในภาษาเวียดนามกันนะฮะเริ่มที่เสียงแรกนะครับช้าๆพร้อมกันามามาแปลว่าอะไรมาแปลว่าผีนะครับฟังดูไม่น่ากลัวแต่ถ้าสาหรับคนเวียดนามคำว่ามาเนี่ยน่ากลัวมากนะครับต่อมาอ่าอันอันแปลว่าอะไรอันแปลว่ากินนะฮะต่อมาเออเอมเอมแปลว่าเสียงหรือพยาง นะครับต่อมาเบะเบะบอนะครับบอทราบไหมฮะบอแปลว่าอะไรบอแปลว่าวัวนะฮะต่อมาเกอะกากาแปลว่าปลานะฮะอันกาคือกินปลานะฮะต่อมาเจะจาจาแปลว่าผิวหนังนะครับต่อมาพร้อมกันเดะดาดาแปลว่าหินหรือแปลว่าเตะนะครับต่อมา แอมแอมแปลว่าน้องนะครับแอมแปลว่าน้องต่อมาเอเอคำนี้ผู้หญิงไม่ค่อยชอบนะฮะเอแปลว่าขายไม่ออกหรือขึ้นคานนะครับต่อมาเกอตัวนี้ผมเน้นตัวนี้เสียงก้องนะครับเสียงก้องเกอ่านตามกากาแปลว่าสถานีรถไฟยกตัวอย่างเช่นกาหัวลำํำโพงสถานีรถไฟหัวลำํำโพงนะฮะต่อมาเหอหา หาหาแปลว่าแม่น้ำนะครับคนเวียดนามน,นิยมตั้งชื่อหามากเป็นชื่อที่เพาะมากในภาษาเวียดนามต่อมาอีอีมอีมแปลว่าเงียบนะฮะต่อมาพร้อมกันเกอแกมแกมแกมแปลว่าไอศครีมนะฮะอันแกมคือกินไอติมนะฮะต่อมาเล่ลาลาแปลว่าเป็นหรือคือต่อมาพร้อมกันเมอนะครับเมอหมา หมาแปลว่าแก้มหรือแปลว่าแม่ในภาษาใต้ก็ได้นะครับต่อมาพร้อมกันเนนานาแปลว่าน้อยหนานะครับต่อมาโอกอกอแปลว่ามีนะครับต่อมาโอโอมโอมแปลว่าอะไรโอมแปลว่ากอดนะครับที่ประเทศเวียดนามมีคำหนึ่งเรียกว่าแซโอมแซแปลว่าลถโอมแปลว่ากอดลดกอดคืออะไรลดกอดคือมาไซรับจ้าง นะครับต่อมาเออเกิมเกิมคือข้าวนะฮะต่อมาเปอะเปแดบแดบแปลว่าสวยนะครับฉะนั้นแอมแดบแปลว่าน้องสวยนะฮะต่อมากว่ากวาสังเกตรกอไก่บอแบนควบกันนะฮะกวาแปลว่ามากหรือจังเลยนะครับวางท้ายประโยค ต่อมานะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทําความรู้จักกับพยัญชนะนะครับหรือฝุ่เอิมในภาษาเวียดนามกันต่อนะฮะพยัญชนะภาษาเวียดนามประกอบด้วยพยัญชนะต้นและก็พยัญชนะท้ายนะครับซึ่งพยัญชนะต้นนะฮะเราสามารถแยกออกได้เป็น2ประเภทก็คือพยัญชนะเดี่ยวกับพยัญชนะผสมนะฮะพยัญชนะเดี่ยวในภาษาเวียดนามนะครับจะประกอบด้วยพร้อมกันนะครับเบอรเกอเจเดเก ตัวจตัวจนะครับเสียงก้องนะฮะต่อมาเหอเกอเลอเมอเนเปกวเเซเตเวเซนะครับ,รบทั้งหมดนี้พวกเราต้องไปฝึกกันบ่อยๆคราวนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูพยัญชนะผสม,มกันต่อนะฮะพยัญชนะผสมในภาษาเวียดนามนะครับประกอบด้วยเจ จอสังเกต C H กับ T R ออกเสียงเหมือนกันออกเสียงว่าเจอนะครับต่อมาตัว G H G H กับตัว G ออกเสียงเหมือนกันเสียงกล้องพร้อมกันเกนะครับต่อมา G I ออกเสียงว่าเจอนะครับต่อมาตัว K H ออกเสียงว่าเคอนะฮะพร้อมกันต่อเง่เง่เง่ นะครับสังเกต ng กับ ngh นะครับออกเสียงเหมือนกันคราวนี้ตัวสำคัญที่คนไทยมีปัญหาคือตัว nh นะครับลองออกเสียงตามผู้หญิงนะครับอันนี้ง่ายนะฮะออกเสียงคำเดียวหญิงคราวนี้เปลี่ยนเป็นเวียดนามพร้อมกันหญิงนะครับเสียงจะขึ้นจมูกฉะนั้นเสียงนี้จะออกเสียงว่าเยอะนะครับอีกรอบเยอะนะฮะถ้าเสียงไม่ขึ้นจมูกแสดงว่าออกเสียงผิดนะฮะต่อมาเฟอเธอ นะครับก๋ก,ก,กไก่บอแหวนควบกันขณะที่พยัญชนะท้ายในภาษาเวียดนามนะครับประกอบด้วยเกอเจอเมอเนอเงอเยอเปอเตอ นะครับและส่วนสุดท้ายของวันนี้เป็นส่วนที่สําคัญเหมือนกันในภาษาเวียดนามนั่นคือสระในภาษาเวียดนามนะครับซึ่งประกอบด้วยสระเดียวและก็สระผสมนะฮะเรามาเริ่มต้นจากสระเดียวกันก่อนนะครับสระเดียวในภาษาเวียดนามมีทั้งหมด11หน่วยเสียงนะครับคำแรกนะฮะสระแรกพร้อมกัน a าเออแอเออีนะครับสังเกต E มี2ตัวคือ i และ y ออกเสียงว่า e นะครับต่อมา อโอเออูอือเสียงสลับผสมในภาษาเวียดนามนะครับประกอบด้วย3หน่วยเสียงนะฮะหน่วยเสียงแรกนะครับคือเสียงเอียนะครับลองสะกดดูมี3ตัวพร้อมกัน e a เอีย e r เอียและ e r เอียนะครับต่อมาส่วนที่2นะครับหน่วยเสียงที่2พร้อมกันนะครับอือเออเอือ เอออาเอือนะครับฉะนั้นกลุ you, o, ่มนี uh ้จะออกเสียงว่าเอือหมดและหน่วยเสียงสุดท้ายนะครับออกเสียงว่าอัวหมดเลยพร้อมกันอูโออัวและอูอาอัวนะครับภาษาเวียดนามคงไม่ยากเกินไปนะครับมันฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็จะได้เองนะครับ Chào em. Em chào chị ạ. À. Hôm qua chị thấy em mặc áo dài xinh quá nhỉ. Cảm ơn chị. Chị sẽ đi đâu ạ? À? Chị sẽ đi ăn cơm. Em ăn cơm chưa? Rồi, em ăn rồi ạ. À. Em xin đi thi đã. Ừ, chúc em may mắn nhé. Chào em. Vâng, em chào chị ạ. À. ริ่มต้นรู้จักกับประเทศเวียดนามด้วยเรื่องของภาษากันไปแล้วนะคะตอนนี้มาถึงช่วงรอบรู้เวียดนามกันบ้างค่ะมาเริ่มกันที่ภูมิศาสตร์ของประเทศเวียดนามกันก่อนนะคะกับวิทยากรของเราค่ะอาจารย์พิสิทธิ์อำนวยเงินตราผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามศึกษาสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์คะอย่างแรกเลยอาจารย์ รอบรู้เรื่องเวียดนามอย่างนี้อยากรู้เลยค่ะว่าอาจารย์เคยไปอยู่ที่เวียดนามไหมคะครับผมเคยไปอยู่ที่เวียดนามประมาณ3ปีนะฮะ <c oughs> คือมีโอกาสได้ไปทำงานที่สถานทูต1ปีแล้วก็ไปเรียนโทอีก2ปีโอ้ถือว่านานพอสมควรเลยใช่ไหมคะก็นนพอสมควรฮะแล้วก็เคยมีโอกาสไปแลกเปลี่ยนไปไป,ไปมาก็ ก็น่าจะหลายครั้งเหมือนกันนะครับคค่ะอย่างนี้ถ้าถามถึงภูมิประเทศและภูมิอากาศของเขาคล้ายกับไทยไหมคะเพราะว่าอยู่ไม่ห่างกันมากครับภูมิประเทศภูมิอากาศของเขาเนี่ยก็มีความคล้ายแล้วก็เหมือนกับไทยนะฮะประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นลักษณะแนวยาวเหมือนบ้านเราค่ะนะครับดังนั้นก็จะมีอากาศที่แตกต่างกันนะครับอย่างสมมติภูมิอากาศเนี่ยจะจะมีไม่เหมือนกับไทยก็คือเวียดนามทางภาคเหนือจะมีสีดดูบ้านเราจะมีสามด้วยดูนะครับเวียดนามจะมีฤดูใบไม้ผลิ ดูร้อดูใบไม,ไม้ร่วงแล้วก็ฤด,ดูหนาวหนาวนี่หนาวมากนะฮะในสมมติอยู่บนเขาอย่างสมมติในเมืองซาป,ปาเนี่ยมีหิมะตกบางปีอยู่ใกล้เราแต่มีหิมะตกด้วยใช่ครับเพราะว่ามีความสูงจากระ,ระดับน้ำทะเลสูงสุงสดเลยนะฮะแล้วก็ใกล้ๆเมืองซาป,ปานะครับยอดเขาฟานซีปังเนี่ยเป็นยอดเขาที่ถือว่าสูงที่สุดในอิโนโดจีนนะครับส่วนทางภาคใต้ของเวียดนามมีอากาศคล้ายคลึงกับบ้านเราก็คือเหมือนภาคใต้บ้านเรา นะฮะคือมีอากาศเออคือมีฤดูเนี่ยฤดูการสองฤดูนะครับคือฤดูร้อนกับฤดูฝนเป็นร้อนชื้นใช่ไหมเป็นร้อนชื้นครับอืมค่ะและอย่างนี้ถ้าอย่างที่อาจารย์บอกว่าภูมิประเทศเขาเป็นรูปลักษณะคล้ายๆตัว S สที่บอกว่ายาวลงมาอย่างนี้ภูมิอากาศเขาน่าจะแตกต่างกันพอสมควรเลยใช่ไหมคะแตกต่างกันเลยฮะคือประเทศเวียดนามนะครับถ้าพูดถึงลักษณะภูมิประเทศของเขานะฮะพื้นที่ของเขาเนี่ยน้อยกว่าเรานะครับของเรามีประมาณ5 0,000 0กว่าตารางกิโลเมตรค่ะ นะครับแต่ของของประเทศเขาเนี่ยมีประมาณ3ามแสนสามนะครับซึ่งซึ่งน้อยกว่าพอสมควรและพื้นที่3ใน4ส่วนของเขาเนี่เป็นภูเขานะครับดังนั้นคนเวียดนามจึงอยู่บริเวณที่ราบลุ่มเยอะนะครับที่ราบลุ่มของเวียดนามก็จะมีทั้งภาคเหนือที่ราบลุ่มแม่น้ําแดงนะครับ <c oughs> ส่วนทางภาคใต้เนี่ยที่ราบลุ่มแม่น้าโขงก็จะอยู่กันอย่างหนานแน่นนะครับแล้วก็เวียดนามนี่เป็นได้รับมรสุมตลอดปีนะครับ <c oughs> ทำให้ในปีหนึ่งเนี่ยเวียดนามจะมีพายุเข้าประมาณ5-10ถึงลูก Oh. นะครับซ,ซึ่งถือว่าเยอะมากบ้าน <Ha. S 2> เราอย่างเก่งก็ประมาณ3 4สลูกก็หนักแล้วแต่เวียดนามนี่เข้าประจําเข้าทางภาคกลาง oh. นะฮะแต่ก็แต่ก็เป็นผลดีต่อเกษตรกรรมต่างๆของเวียดนามนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือที่ไม่เหมือนบ้านเราคือเวียดนามมีความชื้นสัมพัสสูงมากคือยังไงคะอาจารย์คือคืออยู่ที่ภาคเหนือเนี่ยความชื้นจะสูงกว่าบ,บ้านเรานะครับฉเฉลี่ยความชื้นของเวียดนามเนี่ยประมาณ80%อ oh. ขึ้นไป <Ha. S 2> นะฮะดังนั้นเวลาอาศัยอยู่ก็จะค่อนห้าจะรู้สึกว่า จะสัมผัสกับความชื้นเยอะแต่บ้านเราจะเป็นอากาศแห้งเป็นส่วนใหญ่ครับค่ะและอย่างนี้ภูมิอากาศแตกต่างกันภูมิประเทศแตกต่างกันอาจารย์ชอบภาคไหนที่สุดหรือว่าเมืองไหนที่สุดคะของวีกดามก็นนชอบหลายภาคเหมือนกันนะฮะ <c oughs> แต่ว่าแต่ว่าที่ที่ผมไปอยู่ส่วนใหญ่จะไปอยู่ฮานอยนะครับแต่เมืองที่ชอบเนี่ยคือเมืองซาปานะครับเมืองนี้ตอนนี้เป็นคนไทยเริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วะนะครับเป็นเมืองอยู่บนเขาตั้งอยู่จังหวัดลาวกาย นะครับเดินทางจากฮานอยไปได้นั่งรถไฟไปนะฮะประมาณ8ชั่วโมงะนะครับซึ่งเมืองนี้จะอยู่บนเขานะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลก,ก็ประมาณ1,600เมตรนะฮะอากาศดีนะครับธรรมชาติสวยมีชาวเขาด้วยนะครับเ<อ>ละเหมือนที่ผมบอกว่าบางปีเนี่ยมีหิมะตกนะครับเมืม่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีหิมะตกเป็นเดือนเลยนะฮะคนก็ไปท่องเที่ยวไปถ่ายรูปก,กันเยอะแยะมากมายแล้วก็สถานที่นี้คนไทยตอนนี้กําลังนิยม กำลังนิยมไปเมืองซาปาค่ะครับก็คือต้องบอกว่าอยู่ใกล้ประเทศไทยด้วยใกล้ด้วยแล้วก็มีเมะตกด้วยมีเมตกด้วยไปเยือนได้ใกล้ๆเลยใช่ไหมคะใช่ครับค่ะแล้วถ้าจะแนะนําให้ไปเที่ยวนี้ช่วงไหนของปีที่เหมาะสมคะฤดูหนาวเลยฮะซาปาเนี่ยอากาศเย็นตลอดปีนะครับอากาศเนี่ยไม่เกิน20องศานะครับแล้วก็ทุกโรงแรมของซาปาไม่มีแอร์ไม่มีแอร์เลยเพราะว่าอากาศเย็นตลอดปีนะครับเลยไม่จำเป็นนะฮะแล้วเวลาตอนกลางวันเนี่ย บางฤดูก็จะหมอกลงจัดสวยมากนะครับเขาเรียกว่าซาปาในม่านหมอกนะบรรยากาศดีถ้าถามถึงภาคหน้าหนาวของช่วงเวียดนามนี่คือช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนคะอาจารย์เหมือนบ้านเราเลยฮะประมาณเริ่มประมาณตุลาคมนะครับจนประมาณกุมภาพ่ายคล้ายๆบ้านเราแต่หนาวนี่คือหนาวมากนะฮะอย่างสมมุติที่ฮานอยเนี่ยอากาศหนาวก็ประมาณ10องศาหรือบางบางครั้งเนี่ยเองศาถ้าอากาศต่ำกว่า10เมื่อไหร่เนี่ยโรงเรียนมัธยมเขาจะให้อยู่ทันที เพราะว่ากลัวกลัวเด็กไปเรียนแล้วจะกระทบต่อสุขภาพนะครับอาจารย์น้าถามถึงว่าเราไปที่นั่นแล้วบางคนไม่รู้ภาษาเราต้องสื่อสารด้วยภาษาอะไรคะส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้นะครับนักท่องเที่ยวไทยไปเยอะบางบางร้านพูดภาษาไทยได้ภาษาไทยเลยเหรอคพูดภาษาไทยได้อย่างสมมติร<อ>้านทางภาคกลางนะครับอย่างเวฮอยอันดานังเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาไทยได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าไปภาคเหนือก็อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษ นะครับถ้าไม่รู้ภาษาเวียดนามนะคะคนเวียดนามก็ <ๆ S 2> สามารถสื่อสา,ารภาษาอังกฤษได้คล้ายๆคนไทยฮะก็มีได้บ้างาก็พอได้ก็หัวเรืได้สลับไปก็พอส,สื่อสารกันได้แล<ช>้วก็ซื้อของกันได้ใช่ไหมคะครับค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้เรียนรู้พื้นฐานของภาษาเวียดนามแล้วก็ได้รู้จักกับเวียดนามไปพอสมควรแล้วการเรียนรู้ภาษาเป็นสิ่งสําคัญที่ต้องฝึกฝนแล้วก็ทบทวนนะคะเพื่อคราวหน้าเราจะได้มาเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสินจ่าเวียดนามสวัสดีเวียดนามแล้วนะคะ ดิฉันถิตารีวงสังพานิชย์และอาจารย์พิสิทธ์อำนวยเงินตราวิทยากรประจำรายการขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ